สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในทางฝั่งสงครามของรัสเซียยูเครนกันต่อนะคะ แล้วก็จะทางฝั่งของยุโรปค่ะ ที่ก็มีเรื่องราวมากมายที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้ส่วนทางฝั่งของยูเครนค่ะ ที่ก็เป็นในเรื่องของยานเกราะที่ก็ต้องเอาชีวิตรอดจาก เอฟ พี วี ทางฝั่งของตรงข้ามในทุกๆวันก็จะมีการปรับตัวมากมายให้สามารถใช้งานได้ต่อ และจะทางฝั่งของโรมาเนียค่ะ หนึ่งในสมาชิกของนาโตที่ก็จะทำการปรับปรุงเครื่องบินฝึกของเขาที่ก็ล่าช้านั่นเอง จะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะ เริ่มจากทางฝั่งของยูเครนกันก่อนนะคะสำหรับเจ้ายานเกราะที่ก็ถูกออกแบบมาสำหรับบทเรียนของโดรนโดยเฉพาะต้องการจะป้องกันให้ได้สำหรับเจ้าวาท่าสองค่ะ เจ้าวาท่าสองนะคะก็เป็นยานเกราะล้อยาง สี่คูณสี่ จากทางฝั่งของยูเครนแต่ก็พัฒนาต่อยอดมาจากวอท่ารุ่นแรก แต่ก็ปรับแนวคิดของมันเนี่ยให้เหมาะสมกับสงครามในปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ดูลักษณะจุดสำคัญของมันเลยค่ะ ตัวมันเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรบกับรถถังนะคะ แต่มันเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อรอดจากโดรนต่างๆ สะเก็ดต่างๆ และก็ซุ่มจากการโจมตีมากมายหลายทุกมุมทั่วโลก ทุกที่ที่ก็ทางฝั่งของยูเครนได้ผ่านไปนั่นเอง และจะทางฝั่งของ Azov Brigade นะคะ ก็เป็นหนึ่งในหน่วยรบที่เขาไปเจอเจ้า เอฟ พี วี Drone ที่หนาแน่นที่สุด ก็ได้นำเจ้าวาท่าสองตัวนี้เนี่ยนำไปใช้งานในสถานการณ์จริง ก็ไม่ใช่เพียงแค่ในการทดสอบในสนามรบเท่านั้น ก็ลงพื้นที่จริงๆเลยว่ามันจะเป็นอย่างไร และเหตุการณ์สำคัญค่ะ จากสิ่งที่เห็นเด่นได้ชัดเลยก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ถูกเจ้า เอฟ พี วี Drone เนี่ยโดนโจมตีจริงๆ แต่ว่าลูกเรือก็รอดค่ะ เพราะจากตามรายงานนะคะ ก็คือมันโดนพวก เอฟ พี วี Drone ที่มันติดหัวรบหนักๆ ซึ่งเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งของสงครามของรัสเซียยูเครนในปัจจุบัน ผลลัพธ์ก็คือตัวรถถังนะคะ ที่ไปในครั้งนั้นในยานเกราะตัวนั้นเนี่ยมันเสียหาย แต่ว่าลูกเรือทั้งหมดที่ก็ทำการขับเคลื่อนเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยก็รอดชีวิตทั้งหมดเลยค่ะ ทำให้โครงสร้างหลักนะคะ มันก็ไม่พังแบบ catastrophic kill หรือการพังทลายทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เหมือนกับทางฝั่งของรัสเซีย ที่ก็จะเห็นเด่นได้ชัดว่าคือมันก็เป็นการโจมตีแบบใหญ่ที่สุด ถึงแม้ว่าเขานะคะก็พยายามจะหาอะไรกัน แต่ว่าอยากเห็นได้ชัดค่ะ ถ้ามันเปรียบเทียบกับทางฝั่งของยูเครนก็ยังเทียบไม่ติดอยู่เหมือนเดิม เพราะในสงครามของยุคนี้นะคะ รถที่มันไม่พังเนี่ย มันไม่ใช่ในเรื่องของตัวชี้วัดหลักนะคะ ว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่มันคือการที่ว่าคนในรถนะคะ หรือคนที่เขาทำการขับเคลื่อนเจ้าตัวนี้เนี่ยรอดหรือไม่ เพราะถ้ารอดขึ้นมาแสดงว่าเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยสามารถป้องกันคนได้จริงๆ และถ้าถามว่าเจ้าวาท่าสองตัวนี้นะคะทำไมถึงรอดมาจากเจ้า เอฟ พี วี ได้ ในด้านของลักษณะจุดเด่นของมันนะคะ ในทางเทคนิคที่ก็สะท้อนออกมา มันเป็นการออกแบบจากสนามรบจริงค่ะ อย่างแรกเลยที่สังเกตได้ชัดก็คือรูปตัวของตัวถังของมันนะคะ รูปทรงต่างๆ มันเป็นตัวที่ก็ลดพื้นผิวตั้งฉาก ลดจุดอ่อนด้านข้าง แล้วก็ใต้ท้องเพิ่มโอกาสในการรอดมากขึ้น เกราะของมันนะคะ ของมันก็เป็นเกราะแบบ modular สามารถปรับเปลี่ยนได้ ไม่พยายามหนาจนเกินจริง แต่ก็เน้นกระจายในเรื่องของแรงระเบิดให้ไปกระจายรอบข้างรถ ไม่ให้แบบจงจุดๆเดียวให้มันทำลายทั้งหมด และในการป้องกันลูกเรือเองค่ะ เจ้าเบาะกันนะคะ มันก็เบาะกันแรงระเบิดต่างๆได้ การจัดวางของมันเนี่ยก็ไม่ให้แรงระเบิดส่งตรงถึงร่างกายโดยตรง ก็อย่างที่พูดไปในข้างต้นค่ะว่ามันเป็นการกระจายในการป้องกันแบบกระจายรอบๆว่าให้แรงระเบิดเนี่ยกระจายไปทั่วๆ มันจะได้ไม่ต้อง มันจะได้ไม่ต้องเจาะจงที่ใดที่หนึ่งให้มันแบบเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรอย่างนี้ พอเจ้า เอ พี วี โดรนส่วนใหญ่นะคะ มันก็ใช้ในเรื่องของหัวรบขนาดเล็ก และแน่นอนค่ะว่าถ้าเจ้าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ดีจริงๆ และแบบถูกต้องรถอาจจะเสียค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นค่าให้มันแบบสามารถล้มไปได้เลยในตรงนั้น ก็ถือเป็นเรื่องที่สุดยอดค่ะ แล้วก็เป็นหัวใจหลักของเจ้า Varta สองที่เขานะคะทำการพัฒนาขึ้นมาด้วย ถัดมาค่ะจะทางฝั่งของรัสเซียยูเครนนะคะ มาทางฝั่งของนาโต้กันบ้างนะคะสำหรับโครงการที่ก็ติดหล่มในทางของราชการนั่นเอง มันเป็นอย่างเจ้า ไอ อาร์ เก้าสิบเก้า ตัวนี้ค่ะ เจ้า ไอ อาร์ เก้าสิบเก้า ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องบินฝึกไอพ่นจากทางฝั่งของโรมาเนีย ที่ก็พัฒนาจากบริษัทอย่าง แอล วี โอ เน คาริโวลา ค่ะ โรมาเนียนะคะ ก็ได้เซ็นสัญญาโครงการดังกล่าวเนี่ยไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว เพื่อทำการอัปเกรดเจ้า ไอ อาร์ เก้าสิบเก้า ตัวนี้เนี่ยให้ทันสมัยมากๆ รองรับกับการฝึกนักบินยุคของนาโต แล้วก็ เอฟ สิบหก ที่มีจำนวนมากค่ะ แต่ปัญหาใหญ่เลยก็คือที่ไปเจอมานะคะ ก็คือมันผ่านมาเกือบ ห้า ปีแล้วด้วยกัน โครงการดังกล่าวก็ยังไม่เสร็จสักที โครงการดังกล่าวเนี่ยล่าช้า จนบริษัทของผู้ผลิตก็ต้องออกมาร้องขอรัฐบาลขึ้นมานะคะ ว่าในเรื่องของตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาจริงๆ ซึ่งในด้านของประเด็นสำคัญที่พอจะเห็นเด่นได้ชัดว่าทำไมโครงการดังกล่าวถึงล่าช้าเลยก็คือ อย่างแรกค่ะ เงินที่ส่งไปให้กับบริษัทในการผลิตนั้นเนี่ยที่แบบว่าอาจจะมีการมัดจำไว้ล่วงหน้า แต่ว่าก็ไม่ได้แบบให้เต็มแบบทั้งพิกัดที่ต้องจ่ายเต็มๆไว้ แล้วถึงในขั้นตอนของราชการด้วยเองค่ะ มันก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่ามันค่อนข้างซับซ้อน ล่าช้าอีกมันใช้เวลานานมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนข้อกำหนดระหว่างทางด้วยค่ะ มันก็มีเรื่องการปรับเปลี่ยนอันเนี้ยจนมากมายนะคะ จนมันทำให้ตัวมันเนี่ยก็ล่าช้าไปเกือบห้าปีเต็ม กว่าจะได้แบบใช้งานจริงๆด้วย ผลเลยก็คือบริษัทนะคะ ก็ใกล้ที่จะล้มละลาย เพราะเหตุจากในเรื่องของเงินมาไม่เต็ม ไม่สามารถหมุนเวียนเงินได้เท่าที่ควรเป็นค่ะ เอาจริงๆนะคะ เรื่องนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ กับทางฝั่งของยุโรปเลย มันไม่ใช่ปัญหาทางฝั่งของโรมาเนียประเทศเดียวนะคะ แต่มันสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ของอุตสาหกรรมกลาโหมของยุโรปตะวันออก ที่เขานะคะก็ต้องพึ่งพารัฐอย่างหนัก มันก็ไม่มีคำสั่งส่งออกที่เพียงพอ และในเรื่องของระบบจัดซื้อเองค่ะ ก็ยังเป็นปัญหาในเรื่องของความล่าช้า เมื่อเทียบกับภัยคุกคามจริงๆที่ก็เร็วมากๆ แน่นอนค่ะทางฝั่งของยูเครนเขาก็มีการปรับนู่นนี่นั่นเรื่อยๆเนาะแต่ทางฝั่งของนาโต้เองเขาพยายามจะปรับให้เร็วเหมือนกัน แต่แน่นอนค่ะ ถ้าเขาเนี่ยเอาเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยเข้าในด้านของระบบราชการก็พอจะเดาได้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะคะ ว่าทำไมเขาเนี่ยถึงโครงการแต่ละอย่างมากมายที่เขาเนี่ยอัปเกรดขึ้นมา พัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันถึงล่าช้าขึ้นมา เพราะเหตุเหตุเดียวเลยก็คือในด้านของเงิน ในด้านของรัฐบาลเองและก็ระบบราชการค่ะ สำหรับขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ